กองบัญชาการกองทัพไทยก็ยังคงมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยได้พัฒนาเส้นทางบ้านโนนหัวช้าง เพื่อเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประชาชนในจังหวัดหนองคายค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการปรับปรุงเส้นทางคมนาคม ในพื้นที่บ้านโนนหัวช้าง หมู่ที่ 12 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งเดิมถนนนี้เป็นถนนลูกรังที่ชำรุดทรุดโทรม เกิดฝุ่นในฤดูแล้ง แล้วก็เต็มไปด้วยหลุมบ่อในฤดูฝนค่ะ ทางหน่วยจึงได้ดำเนินการปรับสภาพถนนให้เป็นผิวจราจรแบบลาดยางเคปซิล ขนาดความกว้าง 5 เมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสัญจรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยและรวดเร็วตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งโครงสร้างดังกล่าวนั้นไม่เพียงจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางของประชาชนในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังส่งเสริมถึงการเข้าบริการสาธารณะ อาทิเช่นโรงเรียน โรงพยาบาล ตลอดจนได้สนับสนุนการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร สู่ตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย เป็นการช่วยลดต้นทุน เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โดยตรงค่ะ จากการดำเนินโครงการจนแล้วเสร็จ ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจำนวน 519 คน จาก 228 ครัวเรือน ซึ่งนับเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนในเชิงรูปธรรมค่ะ และโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ได้สะท้อนถึงบทบาทของกองบัญชาการกองทัพไทย ในการสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ห่างไกล พร้อมกับการวางรากฐานความเข้มแข็ง ให้ชุมชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ และก้าวไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างมั่นคงในอนาคตต่อไปค่ะ